คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ กู้วันติดตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาที แผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทพิงแก่ ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังเจ้า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท ที่มาปะท่านผู้ฟัง ทุกวัน อาทิตย์นะเวลาประมาณเที่ยง ถึงเที่ยงเกินนะครับ รายการก็โดยดำริของ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ที่ผมนำเรื่องราวต่างๆที่ เกี่ยวข้องกับการเกษตร ซึ่งหลักๆก็อยู่ในชนบทนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เพิ่งผ่านพ้นไอ้ ไอ้ การ เฉลิมฉลอง ปีใหม่ เมืองเข้ามานะครับตอนนี้ก็คงยัง ไป ไล่ดำหัวกัน กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังตกค้างอยู่นะครับ ก็ เท่าที่ผ่านมาในช่วงหลังๆนี้ คน ทางบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าค่อยกลัวเรื่องโควิด รู้สึกว่าโควิดเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แล้วก็ เห็นตอนนี้มีข่าวว่ามันมีสายพันธุ์ใหม่ มันก็น่าจะเข้ามาในช่วง เทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีคนลุกทางอื่นไม่เอานักนะฮะตอนนี้ก็น่าจะเริ่มฟักตัวเริ่ม ระบาดอะไรอย่างกันใหม่เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่เห็นนะครับ ก็ ระมัดระวังสักหน่อยกันแล้วกันนะเวลาจะไปไหนมาไหนก็ยังระมัดระวังเหมือนเก่านะครับใส่หน้ากาก นะฮะที่สำคัญนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานี่เมื่อ สี่ห้าวันก่อนนี้เรายังมีปัญหาเรื่อง หมอกควัน นะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างนี้ ค่อนข้างรุนแรงเชียงใหม่นี่ติดจะติดอันดับ หนึ่งเลยนะครับ ก็ พอดีวันสองวันที่ผ่านมานี่ก็คือว่าจะมีฝนมีลม มีบาเฮดมีพายุอย่างต่ออย่างเข้ามาหลายที่ อากาศก็เลยเป็นขึ้นมา ตอนนี้ก็ รู้สึกกล้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ลดลงนะก็ยังแควนขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้ ไอ้หมอกควันนะฮะที่เราสูดดมนี่ รู้สึกว่าจะมี หลายคนนะฮะที่มีปัญหา ก็ มันกับหมูจะจะว่าจะได้เนาะมัน ไอ้เรื่องหมอกควันนี่มัน เป็นเรื่องใหญ่มันการที่จะควบคุมที่จะทำอะไรอย่างต่ออย่างนี้ มันก็จะต้องไปศึกษา ดูจากหลายๆที่หลายๆตางนะฮะหลายประเทศซึ่งก็มีเคยมีปัญหาและตอนนี้ซึ่งก็แก้ไขกัน ได้ ค่อนข้างเรียบร้อยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองจีนเนี่ย ช่วงเมื่อสักประมาณ ห้าหกปีที่แล้วนี่เขาก็มีปัญหา ค่อนข้างหนักทีเดียวเพราะว่ามัน มีอุตสาหกรรม นักนะ รถรางก็นักขึ้นอย่างนี้ลักษณะนั้นแล้วก็ มันก็มีปัญหาเรื่อง ไอ้หมอกควัน แล้วก็เพิ่นก็แก้ไขนะฮะเท่าที่ดู จาก แนวทางที่เพิ่งแก้ไขกันส่วนใหญ่เพิ่งก็จะใช้ รถดับเพลิงเนี่ยนะครับติดหัวพ่น หมอกขึ้นไป บนฟ้านะครับ ติดเป็นที่เป็นที่เป็นที่คุม ใน บริเวณตัวเมืองนะฮะ ก็รู้สึก เท่าที่เพิ่งทำนะก็รู้สึกจะได้ผลก็ดีนะฮะ แล้วก็ ก็หันทางเทศบาล ซึ่งก็ เอามา ทำเหมือนกันนะที่บ้านเรานี่รู้สึก มีผล เท่าที่หันพอหันเริ่มหันรถไอ้ที่ รถดับเพลิงที่เอาไอ้ที่หัวพ่นหมอก ติดอยู่เอาไปตั้งวันนั้นผมกายมาหัน ทาง แยกไอ้การลงโจกนี่นะ ก็ มีผลเอ่อมีมีผล เรียกว่าหมอกหมอกควันในแถบนั้นจางลงได้เออเข้าท่าเหมือนกันนะ ที่จริงอันนี้ เทศบาลก็ว่า อย่างไอ้ ไอ้เนี้ยน่าจะลงทุนในเรื่องหมู่นี้ เตรียมไว้นะก่อนที่มันจะถึงหน้าสักหน่อยก็น่าจะช่วยได้นักนะครับ เอ่อก็ หันนะฮะหัน อย่างเมืองใหญ่ๆนะฮะในอินเดียเองในจีนเองที่เขามีปัญหานะเขาก็ใช้วิธีเนี้ยนะครับ ใช้ ไอ้ เครื่องพ่นหมอกนะฮะเครื่องพ่นหมอกขนาดใหญ่นะฮะพ่นขึ้นไปบนฟ้านะฮะ วนไปเวียนมาอย่างไรอย่างนี้เป็นจุดๆนะอันนั้นช่วยได้นักเลยนะฮะเต้าเต้าเต้าที่หันนี่ ไอ้ค่า พี เอ็ม มันลดได้ได้ ได้นักนะ อันนี้ก็คงจะเป็นการลงทุนในระดับอัน ไอ้ ไอ้นะไอ้ท้องถิ่นนะฮะ แต่ว่าอาจจะรัฐบาลจะต้องมาลงทุนเองนะในในเรื่องนี้นะเพราะว่า ถ้าขืนปล่อยให้ เอ่อเป็นในลักษณะที่มีหมอกควันนั่งๆมี ต่อไปค่าใช้จ่ายในเรื่องทางสาธารณสุขนะ ในเรื่องคนที่จะเจ็บจะป่วยเป็นมะเร็งปอดพงเป็นอย่างโรคที่เกี่ยวข้องกับทาง ระบบหายใจนี่มันก็จะหนักขึ้น ค่าใช้จ่ายมันนี่ก็น่าจะ จะจะจะหนักทีเดียวนะฮะ ถ้าจะลงทุนเบื้องต้นในเรื่องของเครื่องพ่นหมอกอย่างต่ออย่างนี้ก็น่าจะช่วยได้มากนะครับ ก็ เท่าที่ดูเนี่ยวันวันสองวันที่ผ่านมานี่ อาจจะส่วนหนึ่งนะฮะเต้าในเมืองเชียงใหม่นี่อาจจะส่วนหนึ่งก็คงจะผมจะเครื่องพ่นหมอกเพราะเพิ่งหันโคขึ้นมา กี่วันเนี่ยนะครับ แล้วก็แต่ว่าในช่วงนี้ก็มีมีลมมีฝน มาป้องนะครับ ก็คง ช่วย ได้นักทีเดียวนะตอนนี้รู้สึกจะ ค่อนข้างปลอดโปร่ง พอไปจังดอยสุเทพ ห่างดอยอยู่นะฮะ ช่วงก่อนนี่มัน พอมันได้มาหันสักอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับอัน ชีวิตอันคนทางบ้านเรานะครับ ครับ ในส่วน ตอนนี้นะ พอดี คนบักหัวไอ้โควิดกันแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม รับนักท่องเที่ยว จากต่างประเทศจากอย่างเข้ามา ก็ในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของ รายได้ที่ได้จากนักท่องเที่ยวอย่างอย่างนี้คงคงจะช่วยให้ เศรษฐกิจในบ้านเรา ฟื้นฟูขึ้นมาได้บ้างแล้วนะครับ ส่วน ทางการเกษตรตอนนี้นะครับ ก็ คิดว่า มีหลายๆอย่างนะฮะซึ่ง น่าจะทำได้นะครับ โดยโดยเฉพาะนะในส่วนของเราที่ ทำในเรื่องของเห็ดนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้นะเห็ดที่เพาะง่ายสุดนะครับ ได้ผลไวเลยก็คงจะเป็นเห็ดถั่วเน่านะฮะ ตอนนี้มันก็ ฮ้อน เห็ดถั่วเน่านี่ ชอบ ชอบอากาศดีขนาดเลยนะครับ แล้วก็เห็ดเฟืองก็ชอบอากาศในลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นทั้งเห็ดเฟืองเห็ดถั่วเน่านี่ก็เป็น สองตัวที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ เห็ดสองตัวเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ อย่างเป็นวัสดุเพาะได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เราก็คงจะมี หมูเฟืองหมูต่อเฟือง หมู ไอ ไอ้ต้นไอ้ต้นถั่วเหลืองใบถั่วเหลือง ฟักถั่วเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็น่าน่าจะเป็นช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวกันนะ แล้วก็ กากถั่วเขียวก็ซ้ำเหมาะอย่างในลักษณะนั้นหมู่นี้เอามาเพาะทั้งเห็ดเฟืองทั้งเห็ดถั่วเน่าได้ ผลจัดดีนะครับ ก็ การเพาะวิธีเพาะมันก็บ่มีอย่าง ยากนะครับ แค่เอาเฟืองมาจุบ จุบน้ำให้มันเยอะ แล้วก็เอามาแยกให้มันมันมาก็ใส่เชื้อเข้าไป เอาพลาสติกคลุม ไว้สักสามวัน เส้นใยมันเดิน คลุมไอ้ วัสดุเพาะ เอาก็พ่นน้ำเห็นรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็แปลงโครงไม้แล้วก็พลาสติกคลุมเอาแสแลนคลุม ล่าไว้เห็นสัก สามสี่วันก็เก็บเห็ดได้ละนะครับ ก็ง่ายนะง่ายทั้งเห็ดเฟืองทั้งเห็ดถั่วเน่านะเห็ดเฟืองอาจจะใช้ระยะเวลามือ กว่าเห็ดถั่วเน่าน้อยนะครับ เห็ดเฟืองนี่มันดีแต่ที่ว่ามันดอกมันใหญ่เก็บง่ายนะ เห็ดถั่วเน่านี่มัน ใช้แรงงานในการเก็บเกี่ยวนักน้อยนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียจะจะจะต่างกันนะครับ และในส่วนของ ทางศูนย์ วิจัยและพัฒนาเห็ดเฮานะตอนนี้เรา กำลังเล็งเป้าไป เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเพาะเห็ดถั่วเน่าเท่าที่เราผ่าน มาในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี้ย ในช่วงหน้าหนาวเห็ดจะบ่ค่อยออกนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะ มาปรับปรุงพันธุ์เห็ด ถั่วเน่านะครับ คือมัน สามารถ เจริญงอกงามได้ ในช่วงหน้าหนาวได้นะฮะตอนนี้เรากำลัง วางโครงการปรับปรุงพันธุ์เห็ดถั่วเน่าเพราะว่าเห็ดถั่วเน่านี้มันจะมี จุดอ่อนมัน ที่สำคัญเลยนะหนึ่งคือถ้าอากาศเย็น มันจะไม่ค่อยเจริญนะ ครับ ตอนนี้เรามาอู้กันนะฮะในเรื่องของ จุดอ่อนของเห็ดถั่วเน่ากับเห็ดเฟืองนะฮะ ลัที่ว่ามันทั้งสองเห็ดเนี่ยนะฮะ มันเป็นเห็ดที่ ชอบร้อนนะฮะ ดังนั้นเวลาเพาะในช่วงเดือน ตั้งแต่ ไอ เริ่มเข้าหน้าหนาวนะฮะตั้งแต่กันยาตุลาอย่างเนี้ยมันออกไม่ค่อยดีละนะครับ ยิ่งเดือนธันวามกราช่วงนี้ตำตำ แทบจะ บ่บ่บ่ได้ผลเลยนะฮะ ดังนั้นตอนนี้เราก็พยายามที่จะทำพันธุ์เห็ด ที่มันขึ้นในหน้าหนาวได้นะฮะ ตอนนี้เราก็ไปพิจารณาอันหนึ่งก็คือว่า ยัง มันมันจะมีเห็ด หลายชนิดนะที่มันขึ้น ในที่อากาศเย็นนะเอาง่ายๆอย่าง เห็ดน้ำนางลมหลวงกับว่าเห็ดเอลิงจินะฮะ เห็ดตัวนี้ เวลาเพาะเนี่ยเขาจะต้องเพาะในอุณหภูมิ อย่างน้อยๆต้องอยู่ในห้องแอร์นะครับ มันถึงจะเจริญงอกงามดีถ้ามัน อุณหภูมิมันสูงเกินไปนะฮะ มันก็บอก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 ให้เจริญบอกบอกบอกค่อยงอกงามนะครับ ตอนนี้เรามาเลงเอาว่าเราจะเอาเห็ด ถั่วเน่ากับว่าเห็ดเฟืองนะฮะ มา ผสมเข้ากับเห็ด นางรมหลวงกับว่าเห็ดเอลิงจีให้ได้นะฮะ ก็มีแนวทางที่จะทำได้หลายหลายอย่างนะเหมือนกันนะครับ เต้าที่ไป อู้กันนะฮะกับ ตอนนี้มันจะมี เนี่ยพรรคพวกเนี่ยที่ เคยเคยมาเรียนเรื่องเห็ดถั่งเช่าโดยนะครับ และตอนนั้น เป็นนักศึกษา อยู่ที่ มหิดลนะฮะ แล้วก็ เอ่อพอดี ไอ้ไปเรียนต่อที่ ญี่ปุ่นนะครับ เอ่อก็ เคยอู้กันนะฮะในเรื่องของว่า เราจะปรับปรุงพันธุ์เห็ด ที่เรากำลังทำกัน ได้จะได้ต้มนะฮะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ ทาง ทางเนี้ยไปเรียนนะ ก็ มันจะมี เครื่องมือใหม่นะฮะที่จะมาช่วย เอามาใช้ในเรื่องของการปรับปรุง หมู่พันธุ์เห็ดพันธุ์พืชอย่างรวมทั้งสิ่งมีชีวิตต่างๆได้มันจะมีเครื่องมืออันใหม่สุดเนี่ยนะฮะซึ่งเครื่องพัฒนาขึ้นมาบัดกี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คนที่พัฒนาเครื่องมืออันนี้ก็ได้ รางวัลโนเบลไปเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เครื่องมือตัวใหม่นี่ซึ่งฮ้องว่า CRISPR นะ CRISPR เคส ไนน์ นะ อ่าก็ พอดี ทางคุณ เนี่ยไอ้ ที่ไปเรียนที่ไอ้ ที่มหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่น อ่าก็ พอดีไปปะครูบาอาจารย์เพิ่น เอ่อเพิ่นทำเรื่องนี้พอดีนะฮะก็เลยเลยได้ไปเรียนรู้ ในเรื่องของการใช้ไอ้ CRISPR เคส ไนน์ เนี่ยนะ ก็เลยทำวิทยานิพนธ์เรื่อง การปรับปรุงพันธุ์ เห็ด นางรมนะ โดยใช้ไอ้ CRISPR เคส ไนน์ นะครับ ก็เป็นวิทยานิพนธ์แล้วก็เป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก ก็ จบมาจากนี้โดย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 ตรงเลยนะฮะตอนนี้ ปิ๊กมาเมืองไทยละนะครับ แล้วก็ พอดี ไปได้ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่ ที่จุฬานะที่จุฬาแล้วก็ต่อไปก็คงจะมี มีอะไรอย่างต่ออย่างที่จะทำ พัฒนาเรื่องการปรับปรุงพันธุ์เห็ดเนี่ยรู้สึกเต้าที่อู้กันเนี่ยคงจะมาทำเรื่องการปรับปรุงพันธุ์เห็ดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ ต่อไปเราก็คงจะมีโอกาสนะฮะที่จะ ร่วมกันนะฮะที่จะไป พัฒนาพันธุ์เห็ดเนี่ย ตอนนี้เต้าที่อู้กันเนี่ยอันหนึ่งก็คือ เห็ดเฟืองเห็ดถั่วเน่านะฮะซึ่ง มันหน้าหนาวเพราะมัน บอกก็ได้ผล เราจะต้อง ทำพันธุ์เห็ดถั่วเน่ากับเห็ดเฟือง ที่มันขึ้นได้ดีในตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราอย่างนี้ได้ดีนะครับ ก็คงจะจะช่วยให้การ เพาะเห็ดนี้ทำได้ได้สุดปีนะแล้วก็ไปเว้นหน้าหนาวละนะในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็เห็นอันหนึ่ง เราต้องการพันธุ์เห็ดที่มัน อยู่ได้เมินๆนะอย่างเห็ดเออรินจีเนี่ย มันสามารถที่จะวาง บนชั้นขายนะบนเชลฟ์ขายใน ห้างสรรพสินค้าได้เป็นเดือนๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดถั่วเน่า เห็ดถั่วเน่านี่แบบอดวันนะ มันเละละนะครับ เห็ดเฟืองก็เหมือนกันนะ เห็ดเฟือง อาจจะอยู่ได้ หลายวันอยู่สองสามวันอยู่นะครับ แต่ว่าเห็ดเฟืองนี่ถ้าเอาไปเก็บ ในตู้เย็นเละเหมือนกันนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะพยายามที่จะพัฒนาทั้งเห็ดถั่วเน่าทั้งเห็ดเฟืองเนี่ย คือมันสามารถ เก็บได้เมินๆนะครับเก็บในตู้เย็นก็บ่เป็นหยังอย่างในลักษณะนั้นนะครับ ตอนนี้ กำลังตั้ง โจทย์นะสองสองหัวข้อเนี่ยนะครับสำหรับสองเห็ดนะครับเห็ดเฟืองกับเห็ดถั่วเน่าอย่างอื่นก็ว่ากันนะครับ เอาสองตัวนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้คนที่เก่งในเรื่องของการใช้ เครื่องมือนะเครื่องมือใหม่เนี่ยนะครับ ที่ CRISPR แคส ไนน์ นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะฮะมันเป็นตัวที่มันสามารถที่จะไปแก้ไข พันธุกรรม นะของสิ่งมีชีวิตได้นะเกือบทุกอย่างนะแล้วก็การใช้การ เอามันไปใช้เนี่ยใช้ได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ต้นทุนในการที่จะทำก็แบบแบบแพงนักนะเท่าที่อู้กับคนที่เรียนมาจบมาตอนนี้นะครับ ก็เข้าใจว่า ถ้าตั้งท่าตั้งทาง ทำกันก็คงใช้เวลาเป็นกี่เดือนก็น่าน่าน่าจะลุกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ติดต่อประสานงาน กับในกลุ่มที่เพิ่ง เพิ่งใช้ตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ทาง ทางเนี้ยเพิ่งปิดมาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็อาจจะยังบอกคุ้นเคยกับในในเรื่องว่าที่ไหนมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ไหนเพิ่งทำมาอย่างมาถึงไหนแล้วอย่างจะจะจะได้มาช่วยกันทำนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่ เรากำลังสนใจเป็นพิเศษเลยนะสำหรับศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดนะครับ ตอนนี้เราได้คนเก่งๆมาช่วย เยี่ยมยอดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่ง เข้าท่านะเท่าที่ฟังดูแล้วก็ น่าจะทำอย่างได้ได้นักทีเดียวนะฮะในเรื่องของการปรับปรุงคงมาทำแค่ในเรื่องของเห็ดอย่างเดียวนะฮะ คงจะเอาไปทำในเรื่องของ พืชผลอย่างอื่นได้โดยนะครับเพราะว่ามีตัวอย่างที่เพิ่งทำกันแล้วนะครับ ก็มีทั้ง ค่อนข้างหลากหลายนะสำหรับตัวนี้ที่เอาเอาไปไปทำนะฮะ ก็ เอ่อเราก็คงจะมีพันธุ์พืชใหม่ๆนะฮะ ที่ มีลักษณะอย่างตามที่เราเป็นใจนะฮะออกมาใจนะครับ อันนี้ก็ คงจะจะต้องช่วยกันหลายฝ่ายหน่อยนะครับ ก็คงจะ ได้การได้งานในเรื่องนี้ออกมานะครับ ก็ฟังไว้ก็แล้วกันนะฮะเห็นบาบากี่เดือนเนี่ยนะครับ เราก็คงจะได้พันธุ์เห็ดใหม่นะครับ จะเป็นเห็ด ถั่วเน่านะที่มันสามารถอยู่ได้ ว่าไปหลายวันนะครับ เห็ดเฟืองอยู่ได้อายุอยู่ได้เป็นเดือนเลยอย่างในลักษณะนั้น รวมทั้งเห็ดถั่วเน่าอาจจะดอกใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาวางขายในการได้หลายวันขึ้นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของรสชาติในเรื่องของ คุณประโยชน์โปรตีนอาจจะสูงขึ้นนะรสชาติจะดีขึ้นอย่างตัวอย่างนี้เราจะใส่เข้าไปที่มัน ได้กู้อย่างอย่างที่เราคาดหวังนะครับ อันนี้ก็พอดีเราได้คนที่เก่งเข้ามา ช่วยนะช่วยนี่เยี่ยมจำจำเยี่ยมยอดเลยนะครับที่เราจะได้ อย่างที่เราคาดหวังเราจะจะได้มา เวลาเราจะหมดแล้วนะครับสำหรับสำหรับวันนี้แล้วก็เราค่อยว่ากันต่อไป อาทิตย์ถัดๆไปก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ